มาดามเชื่ออย่างหนึ่ง
ครับ
เขาบอกว่าปีนี้ มันเป็นช่วงที่จะเปลี่ยน เปลี่ยนทิศทางแล้วฮวงจุ้ยบางคนถ้าสมมติดวงดีที่บอกจุดเริ่มต้นเนี่ยจะต้องเริ่มบูรณะบ้านรีโนเวทบ้านกว่านี้จริงไหมฮะ
ครับผมครับ ถูกต้อง จริงๆแล้วอ่ะ บ้านคุณมดดำอ่ะมันหลังพิงตะวันตกมันดีตั้งแต่ปีที่แล้วนะ
อ๋อ
ปีแล้วมีชื่อเสียงนะดาวเก้าเข้ามาเนี่ยดาวเก้าดาวชื่อเสียงดาวการเงินดาวโอกาสคุณเข้ามาปีนี้เป็นดาวเงินทอง
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาคุณกำลังจะบอกว่าคนที่บ้านหันไปทางทิศตะวันออก
ครับ
หลังไปทางทิศตะวันตก
ครับ
ชีวิตคุณเริ่มดีตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
ใช่
เพราะอะไรฮะ
จริงๆมันดีมาหลายปีแล้วแต่ปีที่แล้วอ่ะมันเป็นดาวเก้าเข้าสู่ทิศตะวันตก ซึ่งเป็นดาวชื่อเสียงดาวโอกาส
อ่า
เราจะไปทำอะไรก็เฮ้ยไอคนนี้ มันใช้ได้เว้ย
ครับ
เจ้านงเจ้านายเห็นแล้วเฮ้ยมันเข้าตาเว้ย
ฮะ
พอปีนี้ก็เลยให้งานทำเลย
อ๋อ
อ่าไม่ไม่
จริง จริงเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่จะทำได้คือการเอาบ้านรีโนเวทให้มันใหม่ขึ้นจริงไหมฮะ
อ่า ใช่ จริงครับ
อืม
อันนี้เรื่องจริงเลย
มาดามถึงเริ่มสร้างบ้านใหม่หมดตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วไง
เจ๊ก็ทำใหม่หมดเลยฮะ
ก็ พอพอพอทำด้านนี้ดังเลย
เอาเหรอฮะ
งานมาทันทีเลย
ตรงนี้อ่ะเพราะอะไรฮะ
ครับเพราะมันเป็นทิศเหนือ
อ๋อทิศเหนือ
จริง
เออ
เห็นไหม
จริงๆแล้วเขาบอกว่าการที่ทาสีบ้าน
ครับ
โดยเฉพาะคนที่มีบ้านตอนเราเชื่อว่าบ้านหันไปทางทิศตะวันออก
ครับ
ครับ
หลังพิงทิศตะวันตกเนี้ยเขาบอกเริ่มต้นจากการทาสีบ้านนี่มันช่วยได้
ครับ ช่วยได้เยอะเลยครับ
เนี่ยมาดามทำสีบ้านใหม่หมดเลยเพราะมาดามเชื่อ
อย่างน้อยๆก็สี่สิบเปอร์เซ็นต์
สิฮะ
ที่มี
ทาสีบ้านมีฮวงจุ้ยเกี่ยวกับสีบ้าน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงฮะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับเพราะว่าบ้านเนี่ยมันก็คือรังสีชนิดหนึ่งพอโดน
ครับ
อืม
สะท้อนแสงเนี่ยมันก็แผ่รังสีออกมา
อืม
ซึ่งรังสีตัวเนี้ยมันก็จะส่งเสริมทิศทางของตัวในบ้านเอง
แล้วแล้วปีนี้ถ้าสมมติคุณผู้ชมเขากำลังทำบ้านอยู่เนี่ยนะฮะบ้านคนอื่นนะ
อือฮึ ครับ ครับ
เขาควรจะทาสีพวกอะไรที่แบบปัง
ถ้าทิศตะวันตกเราควรจะทาสีอะไร
อืม
ทาสีขาว
ขาว
สีเทา
ถ้าสมมติหันหน้าไปทางทิศตะวันตก
อ่า
อ่า
ไม่ไม่ไม่หลังบ้าน
อ๋อ
หมอดูฮวงจุ้ยจะดูหลังบ้านเป็นหลัก
อ๋อเขาไม่ได้ดูหน้าบ้าน
หลังบ้านเป็น ไม่ใช่หลังบ้านคือประธานหลังบ้านคือความมั่นคง
เขาถึงบอกให้เจ้าของไปอยู่หลังบ้าน
ถูก
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าเวลาเรานั่งภูเขาหลังบ้านคือภูเขาเรานั่งอยู่ในภูเขาเราจะเห็น
อ่า
บริวารเราทำอะไรทั้งหมดเลย